เจอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่ลิเวอร์พูลออกอาการดีอกดีใจ ต่อฟอร์มของแข้งหงส์แดง ในเกมพรีเมียร์ลีก นัดเปิดบ้านไล่อัดเบรนท์ฟอร์ด 3-0 แก้มือนัดที่พ่ายตูลูส ในรายการยูโรปาลีก ได้อย่างไม่มีที่ติ การชนะของลิเวอร์พูลเหนือเบรนท์ฟอร์ด ด้วยสกอร์ที่สะใจ ในเกมที่แอนฟิลด์ได้เป็นการตอกย้ำถึงความแข็งแกร่ง และการควบคุมเกมที่ยอดเยี่ยมของทีมหงส์แดง ภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์การยิง 2 ประตูของโมซาล่าห์และประตูปิดท้ายของดิโอโก้ โชต้าทำให้ทีมสามารถเก็บ 3 แต้มได้สำเร็จ และยังคงความสม่ำเสมอในการแข่งขันในพรีเมียร์ลีก คล็อปป์ได้ชื่นชมการทำงานของทีมในการเผชิญหน้ากับเบรนท์ฟอร์ด และยังยกย่องความสามารถและการทำงานหนักของดาร์วิน นูนเญซในแนวรุก นอกจากนี้คล็อปป์ยังได้ชื่นชมการเล่นของคู่เซนเตอร์ฮาฟและการปรับตัวเข้ากับเกมที่แตกต่างของคอสตาซิมิคาร์รวมถึงการเปิดเผยถึงความภาคภูมิใจในการแสดงฟอร์มของทุกคนในทีมในเกมนี้ การชนะครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเก็บแต้มเท่านั้น แต่ยังเป็นการเพิ่มความมั่นใจและพลังให้กับทีม เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันต่อไปในซีซั่นนี้